มี add-on อะไรมาให้ไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี
ถ้าไม่มีเอามาให้หนู
อ่าเดี๋ยวปั่นก่อนแล้วกัน
ถ้ามี add-on อะหนูถึงจะรับหนูถึงจะรับพิจารณา
มี add-on ด้วยนะ
ใช่ รู้ดีพี่ป้าพี่ยมโดนตืบ
โอ้
พี่ยม
อ้าวมาอยู่อ้าว
ใครน่ะเอ้า
ไม่ใช่พี่อ้ำน้องเนม
เอ้าเอ้าเหรอเอ้านี่ไม่ใช่พี่อ้ำเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะเอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่พี่อ้ำจริงเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า เอ้า
ใส่ชุดคล้ายๆกันไงเอ้า
ทำไมทำไมหนูมองเป็นพี่อ้ำตั้งนานอ่ะหนูก็นึกว่าหนู
อ้าว what the fuck
ก็เมื่อกี้พี่พี่พูดใช่ป่ะพี่พูดว่าพี่เจอกุญแจเขียวแล้วพี่ก็วิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็นึกว่าเออหนูคุยนั่งคุยกับพี่อ้ำปั่นไฟมันเพลินๆด้วยกันตั้งนาน เมื่อกี้แหลกพอดีเลยขอโทษครับ
งง
บ่อเลือดนะบ่อเลือดบ่อเลือด
เลยไม่ได้ฟังให้
อ้าว
กล่องเหลือกล่องห้องวีไม่ได้เปิดกล่องเดียวไอ้กล่องกล่องได้กุญแจเขียวกับแผนที่เขียว
หนูเจอรูแล้วอ่ะ
เขาอยู่กับใครอ่ะ
แต่หนูแหลกจริงๆแล้วเนี่ยหนูแหลกมากเลยอ่ะ
เขาอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจ
น้องเนมพี่ไม่มีบอลโล่นะ
อยู่กับหนู
รูนไม่หายนะ
โอเค ได้ได้พี่ขอเปิดกล่องอีกกล่องก่อน
ไม่หายเหรอโทเทมยายเขาอยู่กับหนู นี่ไงเจออีกอันละ เขากลับปะ กลับ กลับไปกลับละ อ๋อไม่เจอหนูเหรอหนูมองหน้าเขาอยู่นะ
เหมือนเขาจะมา
โอเคสามกล่องไม่มีไม่มีกุญแจเลยสักกล่อง
เฮ้ย
จบจบแล้ว
หนูถอนโทเทมสามอันแล้วนะ
น้องเนมน้องเนมแตกน้องเนมแตกหรือเปล่า
ไม่ไม่ ก็อยู่กับปลาไม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่กับน้องเนมเขากลับมาเขากลับมาใช่
หายไหมไม่หายต้องย้าย
ไม่หายครับไม่หายแต่ว่าย้าย
หนูถอนไปสามอันแล้วนะ
พี่ปั่นมันใหญ่ต่อ
เอามาเอาพี่วะ
I can help
มีกั้นหน้าต่างเปล่าวะขอดูหน่อย มีกั้นหน้าต่างนะมีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่างมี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 
ไม่มีนะ มีเหรอ เฮ้ย จริงเหรอไม่
มี
เขาอยู่ตรงไหนกันอะ
เขาอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่เรื่องอยู่บ้านเล็ก
เขากลับมาไหมอะ
บ้านใหญ่มีสอง
ไม่กลับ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 
บ้านบ้านบ้านใหญ่มีสามเครื่องนะ
มีเล็บมึงก็ยาวเกิน
เขาไม่ตัดเล็บเนี่ยพี่
เขาเป็นเด็กไม่ดีใช่ปะ
เขาแบบ เขาแบบว่าไว้เล็บเฮ้ยเขามาเขาไว้เล็บเพื่อไอ้นี่นะ
โอ้โห รอบนี้รอบนี้ไม่มีกุญแจนะก็สู้ๆแล้วกันทุกคนโทเทมเหลือสองอัน
พี่ใช้ดวงไปหมดแล้วไง
โอ้โหเล็บยาวเกินขนาดตายยากแล้วนะไม่ใช่จะเล็บยาวขนาดนี้ฮะ
เป็นกุญแจเขียวหนึ่งดอกแผนที่เขียวหนึ่งอันกล่องพยาบาลสีเขียวหนึ่งอันแล้วสีขาวหนึ่งอันหมดละสี่กล่องมีอีกไหม กล่องพยาบาลห้องวีเหลือนะสีขาว ขาวจ้วเลย
วางเลือดอีกแล้ว เขาไปบ้านเล็กเขาไปบ้านเล็กเขาไปบ้านเล็กระวังเด้อ
ให้พี่ช่วยเลยไหม
หนูเคลียร์ หนูเคลียร์บ่อเลือดอยู่
อ่านี่ผมพูดแบบ <laughs> ลืมเปิดไมค์
ใช่ก็พี่เห็นน้องเนมปิดไหมพี่ก็นึกว่าน้องเนมไม่เปิดไง
ตั้งใจจุกไงตั้งใจจุก
พี่ก็เอ๊ะทำไมน้องเนมแบบว่า <laughs>
โอเคพี่ช่วยเอง
เขาอยู่กับน้องเนมบ้านเล็กใช่ไหม
พี่ช่วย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 
ใช่ครับอยู่ผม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 
เขามีกั้นหน้าต่างนะเขามีกั้นหน้าต่างนะ
พี่ช่วย
พี่ช่วยเลยหนูพังโทเทมอยู่ อันนี้อันที่สี่ที่หนูพัง
พี่อ้ำทำอะไรอ่ะตื่นปะล่ะพี่อ้ำ
ไม่ อุ๊ย
รุนไม่หายไม่หายไม่หาย
ย้ายไปกี่ที่เนี่ย
พี่ไม่ต้องตื่นก็ได้นะ
พี่อ้ำดูหลัง
จะได้รู้บอร์ดเลือดอยู่ไหน
อันสุดท้ายแล้วอ่ะอันสุดท้ายแล้วโทเทมอ่ะ
ศาลานะ ไม่นะ
ไม่นะ
พี่อ้ำหนูได้ยินเสียงโทเทมไฟ
มีด้วยเหรอ ในบ้านเหรอจริงดิ
นี่ไง เนี่ยในซอกเนี้ย
วู้หูดีว่ะ
ในบ้านเหรอพี่
ในบ้านในซอกในซอกในซอก
พี่อ้ำ
พี่พี่จะตื่นพี่จะตื่นไม่เป็นแผน
พี่คือหนูตื่นอยู่พี่สามารถบอกหนูดีๆได้นะโอเคหมดละ
รูนหายรูนหาย
พี่อ้ำ
น้องเนมเข้าไปหาใครน้องเนม
ไปละ อ่ะฮือ
เขาไปฝั่ง
อยู่บ้านใหญ่กว่าพี่อยู่บ้านใหญ่กว่าพี่
ไปหาหนู
เขาไปขวาบ้านบ้านเล็กครับ
ไปช่วยไปไปช่วย ไปช่วยไอ้คนหัว
แปะ
พี่มาพี่มา
ไปกล่องนะ
ขอบคุณครับ
ลงฮิวเลย double heal double heal
อยู่ได้เลยอยู่ได้เลย
double heal
เขากลับเหรอเขากลับเหรอ
เอ้า เฮ้ย ฮิวฮิว
โอ้อะไร
เขากลับเหรอ
เอ้า
กลับนะ
แอนิเมชันมันไอ้นี่นะพี่มันซ้อนกันอะ
กลับนะ เขาวับกลับไปเลยอะเห็นอะเมื่อกี้
มานะ
วู้ฮู้เบอร์
หลัง อุ้ยง้างตั้งแต่บางโพ
ดาดา
ไอ้บ้า
ดา
ไอ้สำ
เขาคือใครเหรอสามอ่ะ
ไม่รู้ใคร
ไม่นะ ไม่รอบนี้ไม่ได้กุญแจเลยวะ
ไม่นะพี่แต่อุ้ยอุ้ยพี่เขาตีอะไรอ่ะ
<coughs>
คือเราเป็นไรอ่ะ
killer คือ killer ครับป่า
เฮ้ยเขาตีเขาตีเขาตีหินทำไมอ่ะเฮ้ย
เขาแหลกเปล่า
ใช่เหรอ
เฮ้ยเขาไม่แหลกหรอก
เขาเขาปิงเขาปิง <laughs>
เฮ้ยเขาเอ้า แตกอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างไกลตีไกลขนาดนี้เอาเล็บไปตัดต้นไม้ดีกว่า
เขาไม่เขาไม่มีฉงนใช่ไหม
ไปตัดต้นไม้
ช่างกดมี
มีหรอ
<laughs>
ใช่ป้าบอกมีกั้นหน้าต่างเมื่อกี้
เขาไปตัดต้นไม้เขามีกั้นหน้าต่างครับ
เขามีช่างงงงวย
มีทืบเครื่องแรงไหม
เขาวางอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เขาไปหาคนเดียวน้องเนมแน่ๆเลยตรงบ้านเล็กอ่ะใช่ไหม
อ๋อเออมันรูนเพิ่งพังลืม
ใช่
อยู่ผมนะ
หนูแหลกทุกครั้งที่เขา killer เข้าใกล้อะพี่
พี่ว่าเขาปิงอย่างมากว่ะ
บีบี้พี่พี่อยู่บ้านใหญ่บีบี้อยู่ไหนอะ
หนูอยู่บ้านใหญ่พี่อยู่ไหนอะ
คนละเครื่องกันเหรองั้นพี่ช่วยก็ได้
ฝั่งคนละฝั่งอยู่กันคนละฝั่งเลย
หนู ใช่พี่
ซ่อมเลยซ่อมเลย ซ่อมเลยซ่อมเลยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยพอวาเครื่องดักวาเครื่องดัก ไม่ดักแล้ว ไปละไม่อยู่ละเจอกัน
ไปไปเครื่องบ้านใหญ่เลยปะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
บีบี้อยู่ซ้ายพี่เมื่อกี้ใช่ปะน่าจะใช่
ใช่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 อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
เครื่องที่เราเคยปั่นด้วยกันนะพี่
เครื่องไหนอะ
เครื่องนั้นแหละพี่
ปาสามารถฮิวตัวเองได้สักทีไหมหรือว่าหมดแล้วได้ฮิวไว้ก่อน
เครื่องเดิมๆความทรงจำเดิม
ไม่ไม่แต่หนูฮิวกล่องพยาบาลหนูก่อนจะได้
ได้ได้ได้
ไม่ไม่หมดไม่ไม่ไม่พอนะ วิวีเดี๋ยวโยกไปซ่อมฝั่งบ้านเล็กเด้อเฮ้ยวิวีอยู่นี่เหรอ
ๆอันนี้เก้าเก้าไว้ไหมอ่ะ
อ๋อไปเยี่ยมเยี่ยมพี่ไปบ้านเล็กเลย
เพราะว่าเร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 าซ่อมฝั่งนี้ไว้สามเครื่องแล้วอะพี่ไม่งั้นมันตรงนั้นอะมันโซน
โอเคได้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  พี่พี่พี่เปิดแล้วนะพี่เปิดเครื่องแล้วนะ
หนูเก้าเก้าไว้นะ
เขาไม่มีที่เครื่องแรงอยู่แล้วน้องเนมอยู่ตรงไหนอะน้องเนม
อยู่กลางแมป
หนูไปบล็อกให้
เดี๋ยวจะ
ไหนอะ
อยู่แถวๆอยู่อยู่อยู่กึ่งกึ่งบ้านใหญ่อะ
อยู่เมตรอยู่เมตรแถวแถวบ้านใหญ่นะเมตรเมตรหน้าบ้านใหญ่อะ
กึ่งกึ่งบ้านใหญ่อะ ใช่
ผมได้ยูเสร็จทัน
ทันปะทันปะ
อ๋อนี่ไงได้ยินได้ยินเสียง
ทัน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 
เดี๋ยวพี่ซ่อมบ้านใหญ่เอ้ยซ่อมบ้านเล็ก
โยครับ
เสร็จเสร็จเสร็จ
ซ่อมหน้าซ่อมข้างๆบ้านเล็กอยู่
โอเคสวยครับ
ปั่นเนี่ย
ซ่อมหน้าบ้านเล็กใช่ซ่อมได้สองคน
ปั่นปั่นได้สองคนใช่ใช่
ปั่นแยกก็ได้พี่
ได้ได้
บ้านเล็กใช่ไหมยังอ่ะยังเนาะ
ไม่รู้ อยู่
ยังครับยังยังผมยังไม่ได้ใช้ไหมผมใช้ไปแผ่นหนึ่ง
โอเค
คนนี้เขายัดนะยัดแบบยัดยัดจัดจัดยัดนรกเลย
เขาตีบางทีเขาก็ตีอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่เขาเขายัดเข้าอย่างเดียว
มาปลุกให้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 
พี่อ้ำเล่นบ้านเล็กใช่
ใช่โดนหนึ่งที เปี้ย
ปลุกหน่อยดีทุกคน
เขาเสกใหม่วะ เดี๋ยวฉีกไปบ้านใหญ่
มีเครื่องตรงไหนบ้างมันจะมีเครื่องตรงนี้
มันมีเครื่องหน้าบ้านเล็กเครื่องหนึ่งอ่ะแล้วก็ข้าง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 ขวาบ้านเล็กอ่ะถ้าหันหน้าไปทางบ้านใหญ่นะ
ฝั่งบ้านเล็กป่ะพี่
อ๋อมันจะมีข้างหลังอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
พี่อ้ำฉี่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูไอ้นี่
ฉีกฉีกฉีกไปแล้วฉีกไปแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปซ่อมหน้าบ้านเล็ก
ไม่ถึงไม้ว่ะคือไม้อยู่ข้างหน้ากูแท้ๆไม่ถึงวันนิดเดียว
โอ้โหเครื่องมันจะเสร็จหลายเครื่องเลยนี่หว่า บ้านเล็กก็เสร็จเกือบแบบเยอะมากอะ
ใช่ก็พี่ปั่นพี่ปั่นขวาบ้านเล็กอ่ะหันหน้าเข้าบ้านเล็กนะจากบ้านใหญ่คือเยอะมากอ่ะเกินห้าสิบ แต่ไม่ถึง ไม่ใช่เครื่องนั้น
เขาพามาแขวนใกล้ๆนะระวัง
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดขอร้องโอ้โหเก้าสิบห้า
ดูหรอ
พี่
เปอร์เซ็นต์
เดินไม่ทัน
ไม่ต้องไม่ต้อง พี่ทำหน้าที่ดีสุดนะสี่กล่องกูไม่มีกุญแจกูตายได้
เขาเห็นหนู
โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยก็ได้
น้องเนมเครื่องเครื่องบ้านใหญ่มันเก้าสิบเก้านะ
ลากไปตรงบ้านใหญ่อะลากไปบ้านใหญ่อะ
แต่อย่าเพิ่งติดนะเก้าเก้าอ่ะเดี๋ยวติดเครื่องบ้านเล็กก่อน
โอ้ ยยังเฮ้ย
เดี๋ยวเนมไปช่วยเองก็ได้เฮ้ย
มีคนรอช่วยแล้วอ่ะ
เขาหลงวีวีนะ
ใครใครที่ย่อๆอยู่อ่ะช่วยได้นะย่อๆอ่ะ
เขาน่าจะกลับไปนอกหอ
เขาเขาหลงวีวีเขาหลงวีวีแป๊บนึงแป๊บนึงพี่
ได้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 
เขาเขาหาอยู่เขาเฝ้าอยู่ผมไปไม่ได้วะ เดี๋ยวรอก่อนใกล้ๆก่อน
ปลาปลาเครื่องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วปลา
อ่าเจ็ดสิบพี่
ปั่นปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ
ปั่นปั่นปั่นไปเลยพี่ปา
ปล่อยพี่ไปสอง
แต่
ไปไม่ได้เ
ก็
รอแต่
ขา
ได้นะปล่อยพี่ไป
แต่แต่ต้องมีคนรอ
วาร์ปนะ
สองได้นะ
ติดเครื่องนะ
เครื่องบ้านใหญ่โดน
ต้องมีคนรอติดเครื่องเนี่ย
ทืบไปอ่ะ หนูปั่น
ปีวี่ปั่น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 ต่อเลย
มาแล้วครับ
เขาเขาไล่เครื่องเขามาไล่หนูเขามาไล่หนู
ได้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 เฮ้ยโห
ยืนเดี๋ยวผมทิ้งให้เลย
เอสซีโปเตโต้อะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่นึกว่าสายจุกก็ใส่เปิร์กงี้มาเนี่ย
โอ้โหง้างขนาดนี้
<laughs> แต่นี่สายหาของ โอเค
เฮ้ยให้ก็ได้ไปเครื่องนั้นอยู่เครื่องนั้นเก้าสิบห้า
ได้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 
เครื่องไหนครับ
เครื่องเครื่องเครื่องข้างบ้านเล็กอะ
พี่รู้พี่รู้พี่รู้ พี่รู้ว่าเครื่องไหนพี่รู้ว่าเครื่องไหน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่เก้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยวค่อยติดนะเครื่องนั้นอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
เขา
ใช่
อย่าเพิ่งติด
กระทืบ
ยังไม่ติดยังไม่ติด
เขาทื่อเขาทื่อใช่ใช่
ทืบเบาทืบเบาไม่เป็นไร
ฮิวฮิวฮิวไหมนี่ใครเนี่ยฮิวไหม
หนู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 ฮิวเลยฮิวเลย น้องเนมติดเครื่องนี้เลยก็ได้แล้ววีวีจะได้ติดบ้านใหญ่เดี๋ยวเขาทืบอีก
ไปเลยครับ
ไม่ทันว่ะ
มามาหนูติดให้
ต้องไปก่อนไหม
ไปก่อนไปก่อนมาหนูต้องไปก่อนนะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่ทันเดี๋ยวที่บังไอ้ที่หนึ่งบัง
มีก่อนไหมไม่เป็นไร
บังไอ้ทีบังไอ้ที่หนึ่งบังไอ้ที่หนึ่ง เอาวัดโอ้โหกูไปก่อนนะโนวันหรือเปล่าไม่รู้กูไปก่อนนะ
โอ้ยอยู่กับหนู ไม่มีหมดแล้วพี่หนูอ่ะ
อ๋อใช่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 
หนูไอ้นี่หมดแล้ว
สวัสดีครับคุณปันเดี๋ยวเปิดประตูบ้านใหญ่ให้นะ
แล้วเมื่อกี้ใครอยู่บ้านเล็กกับพี่วะพี่จำไม่ได้ปลาปะ
โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วปลาวิ่งในบ้านใหญ่แล้วเหรอเร็วเกิน
อุ้ย พี่บอกเลยตัวนี้โคตรปิงวีวีพี่บอกแค่นี้
โดนได้ไงอะพี่หนูข้ามมาแล้ว
วิหนูเปิดประตูนี้ไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่พี่เปิดบ้านเล็กอยู่บ้านเปิดเปิดบ้านเล็กอยู่
เอาแล้วกูไปเหยียบแถบเขาอีกโอ้โหเอ้ยไม่นะ
อยู่ไหนอะ
ประตู
อ๋อพี่
อยู่หน้าแขวนหน้า
พี่ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
ประตูประตูตรงศาศาลาเล็กอะ
เอ้า
ข้างๆบ้านเล็กเปิดเสร็จแล้วเก้าเก้าแล้ว
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ก็ไปประตู
ผมฮิวเร็วอยู่ไม่ต้องห่วง
เก้าเก้าแล้ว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 
น้องเนมน้องเนม
เข้ามาหาพี่ว่ะ
ครับ
เขาพี่น้องเนมเชื่อเลย
ช่วยได้ ตอนนี้ช่วยได้ตอนนี้ช่วยได้
เดี๋ยวพี่ไปปลุกก่อน ประตูยังไม่ได้เปิดนะขอปลุกก่อน
ตอนนี้ช่วยได้
คิวเลยนะ
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
เราต้องทำได้
ได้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 
น้องเนมสุ่ม perk เหรอวันนี้รอบเนี้ย
เปล่าเปล่าไม่ได้สุ่ม
เอาเซตใหม่มา
เดี๋ยวปลุกไงอ่ะเดี๋ยวปลุกไงอ่ะ
ประตู ประตูบ้านใหญ่เสร็จไหม
มันไม่มี perk เล่น
เพิ่งจะแตะพี่เพิ่งจะแตะแป๊บนึงรอก่อนพี่อ้ำจะตายแล้วยังอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยพี่อ้ำ
ยังยังโอ้
สวัสดีค่ะ
ก็ถึงถึงบอกไงว่าเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จพี่หนู
<laughs>
คือจังหวะที่พี่บอกว่าเสร็จหรือยังคือพี่ถึงแล้วอะ
เราเราไปกลับประตูนั้นได้นะ กลับไปประตูนั้นได้นะ
ประตูนั้นเก้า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 
เฮ้ยเฮ้ยฮะ ฮะฮะ
อะไรอ่ะเสร็จเสร็จเสร็จประตูเสร็จ
โคตรเป็ด
ประตูเสร็จ
ไอ้ เฟดดี้เขาเด้งเขางงอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยประตูบ้านใหญ่เปิดเลยบ้านใหญ่เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบล็อกให้ผมบล็อกให้
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยประตูอยู่ไหน
เลยเปิดเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
อยู่อีกประตูนึง
บ้านใหญ่
พี่อยู่บ้านใหญ่แล้วอีกประตูเก้าเก้าอีกประตูเก้าเก้าอีกประตูเก้าเก้า
เฮ้ยพี่ไปไม่ได้ เปิดเลยเปิดเลยเขา
ไปเลยพี่ไปเลย
เปิดเลยใช่ไหมเปิดเลยนะเปิดเลยนะไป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 ละ
อยู่ในเมสเขาอยู่ในเมสเปิดเลยเปิดเลย ไปเลยไปกัน
เฮ้ยผีบีบ
โอ้ยกูต้องมา
<laughs> ผีบีบไปแล้ว
โอเคเรียบร้อย
จุกยังไงวะกลางแบบโคตรนาน คือ คือ ปั่นไฟเต็มตั้งแต่สองเครื่องแรกละ
ไม่นะวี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 โดนแบบพี่แบบพี่แน่ๆเลยว่ะ
อ๋อเป็น
เกี่ยว
เขาปิ้งอย่างมากอ่ะ
คอนโซล เฮ้ยเขาอาจจะแบบไม่ใช่คอมพิวเตอร์ไงต้องต้องสอต่อ Wi-Fi เล่นหรือเปล่าวะใช่ปะ
แบบว่าไม่รู้สิคือจากระยะแล้วอ่ะ
เออเขาต่อต่อ Wi-Fi เล่น
มันไม่